สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้นะครับคนเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะมาดู การให้น้ำนะครับ การให้น้ำด้วยแบบว่าให้สายยางนะครับเพื่อนๆ ให้สายยางก็คือว่า บางทีบางท่านก็อาจจะปลูกทุเรียน ต้นสองต้นอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่มีระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบสปริงเกอร์นี่นะครับ ก็จะเป็นการให้น้ำที่ว่าให้ยังไงนะครับเพื่อนๆวันนี้ที่สวนผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ปลูกทุเรียนอาจจะเป็นมือใหม่นะครับมือเก่าก็ มีความชำนาญอยู่แล้วนะครับอันนั้นไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับก็วันนี้ก็เกี่ยวกับอาจจะเป็นทุเรียนมือใหม่นะครับ ที่กำลังปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้ก็ให้น้ำด้วยสายยางเนี่ยก็ คือการให้น้ำด้วยสายยางเนี่ยมันมันจะดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออมันจะ control นะครับ control เนี่ย control ได้ดีกว่าระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบสปริงเกอร์เนี่ยเราอาจจะมีการปรับก็คือปรับหัวสปริงเกอร์ปรับอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเหวี่ยงหรือว่าหัวสเปรย์หัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่คงคงที่นะครับมันจะอยู่อย่างนั้นนะครับเราต้องมาปรับ แต่วิธีการให้น้ำด้วยสายยางเนี่ยมันจะ control ได้ง่ายมันจะทั่วถึงกว่านะครับเพื่อนๆเนาะ ที่ปลูกทุเรียนไว้สักต้นสองต้นหรือสามต้นอย่างนี้นะครับ ส่วนที่สวนผมนี่ก็จะ บางวันนะครับบางวันที่อาจจะมีเวลาที่เหลือๆนะครับผมก็ใช้สายยางรดนะครับเพื่อนๆนะ ใช้สายยางรดทุกต้นนี่แหละสิบกว่าต้นเนี่ยที่บริเวณ บริเวณโซนนี้สิบกว่าต้นเนี่ยผมก็ ใช้สายยางนะครับสายสายยางเนี่ยรดรดเลยนะครับมันมันก็ใช้เวลาไม่ไม่เยอะนะครับสิบกว่าต้นเนี่ยนะครับก็พ่นพ่นฉีดไปนะครับเพื่อน เราจะมาฉีดสายยางกันนะครับว่า ฉีดสายยางให้ทุเรียนฉีดยังไงนะครับเพื่อนที่สวนผมทำนะครับ อ่านี่ครับเพื่อน เนี่ยใช้สายยางเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ถ้าไม่มีตัวต่อที่หัวก็ใช้มืออย่างเงี้ยครับ บีบให้มันกระจายหน่อยนึงนะครับการให้ก็ ที่สวนผมจะให้ที่ ตรงที่ปลายทรงพุ่มตกลงมาเนี่ยนะครับเพื่อนนะเนี่ยให้อย่างนี้นะครับเนี่ยให้ให้ไปอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ย ให้ที่ขอบก่อนนะครับให้ที่ขอบก่อนเลยนะครับเนี่ย ให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อนให้ชุ่มแบบเปียกเลยเนี่ยนะครับ เพราะว่าที่ ขอบเนี่ยที่ห่างทรงพุ่มออกมาเนี่ยปลายทรงพุ่มเนี่ยเพราะว่าระบบรากนะครับระบบรากที่เป็นหมวกรากนะครับหมวกรากที่เขา เป็นตัวนำทางนะครับเพื่อนๆนะเขาจะแทงมาก่อน ให้ดินตรงนี้มันชุ่มเลยนะครับให้ชุ่มเลยเราทำแบบโคกนะครับปลูกยกโคกแบบนี้ ถึงเราจะรดชุ่มอย่างนี้นะครับชุ่มมากๆแฉะเลยเนี่ย มันก็ซึมลงด้านข้างอยู่ดีนะครับมันจะไม่ไหลขึ้นแน่นอนนะครับมันจะไม่ไหลขึ้นข้างบนครับเนี่ยตรงเนี้ยให้มันชุ่มเลยครับเพื่อน เนี่ยชุ่มไปเลยนะครับ จากนั้นพอเราคิดว่า มันชุ่มหน่อยนึงแล้วเราก็สาดเข้าไปที่ ที่โคนต้นเลยนะครับเพื่อนนี่นะ ใต้ทรงพุ่มเนี่ยเอาเข้าไปเลยนะครับ ก็วนอย่างนี้นะครับมันจะ control ได้ดีกว่าระบบสปริงเกอร์นะครับเนี่ย ถ้าใช้สายยางนะครับที่ปลูกทุเรียนอาจจะไม่เยอะนะครับเนี่ย ทำไปมันก็เพลินๆนะครับเพื่อนกับต้นไม้ มันก็มีความรู้สึกอีกแบบนึงนะครับ รู้สึกดีกับต้นไม้นะครับ จากนั้นเราก็มามาเล่นตรง ขอบนี่ครับเล่นเลยนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ให้ชุ่มเลยนะครับหน้านี้ก็หน้าร้อนนะครับเนี่ย รากไม้เนี่ยรากรากต้นไม้รากทุเรียนเนี่ยเขาเขาอยู่ด้านนอกซะมากกว่านะครับรากหากินเขานะครับเนี่ยที่เป็นหมวกรากที่แทงรากออกมาใหม่เนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกเนี่ยครับเพื่อน เพื่อนๆนะนี่นะ นี่นะครับนี่ รดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ชุ่มแฉะเนี่ยไม่เป็นไรครับมันซึมลงด้านข้างอยู่แล้วนะครับมันไหลลงมันซึมลงมันไม่ขึ้นข้างบน อ่าแต่ข้างบนเราก็ผิวเข้าไปเนี่ยผิวเข้าไปนะครับอย่างที่ทำไปเนี่ยครับเนี่ยสาดเข้าไปพอให้พอชุ่มนะครับเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มารดน้ำให้น้ำแบบสายยางนะครับ มันจะ control ได้ดีกว่านะครับ control ได้ดีกว่าสปริงเกอร์นะครับนี่ นี่นะครับ ถ้ามีเวลานะครับก็ ฉีดฉีดไปนะครับเพื่อนๆนะ ทุเรียนต้นนี้ก็เมื่อวานในฝน ลมนะครับ เมื่อคืนลมน่าจะแรงครับเนี่ยดูใบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆยอดก็ ใบใบอ่อนนะครับใบอ่อนแล้วก็ใบแก่ก็เริ่มจะตั้งนะครับนี่ นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารดน้ำด้วยสายยางแบบที่ว่า ระบบการ control มันจะดีกว่าสปริงเกอร์ถ้ามีเวลานะครับก็รดไปนะครับเนี่ย รดให้ชุ่มเลยครับไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เกี่ยวกับการให้น้ำด้วยมือนะครับด้วยสายยางเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับผมคนเกษตรมือใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ